สวัสดีครับร้าน O.power หรือว่าเพจ Ozone นะครับ วันนี้นะครับ มาแนะนำแบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับนี่ครับ แต่วันนี้อากาศจะร้อนนิดนึงครับเราเอา ชุดของรีวิวมารีวิวบนบ้านครับเพราะมันมีแอร์นะครับ นี่ครับ ก็มารีวิวบนบ้านนะครับครั้งแรกนะครับ ก็เข้าเรื่องกันเลยนะครับ แบตเตอรี่ลิเธียมฟอสเฟตนะครับเป็นที่รู้จักกันดีว่ามันไม่ติดไฟนะครับ ไม่ติดไฟไม่ระเบิดนะครับไม่เหมือนพวกลิเธียมโพลิเมอร์หรือไอออนนะครับนี่ครับมีเดี๋ยวนี้โซลาร์เซลล์ก็นิยมกันใช้เยอะเพราะว่ามันอายุการใช้งานมันได้นาน 5-10 ปีแล้วก็สามารถแอมป์เท่าๆกันจะจุไฟได้เยอะกว่าแบตเตอรี่ตะกั่วกรดได้ 2-3 เท่าในขณะที่แอมป์เท่าๆกันนะครับ ทนกว่าจุไฟได้เยอะกว่าในแอมป์เท่าๆกันนะครับเป็นที่รู้กันดีนะครับ แล้วก็มาเข้าเรื่อง แบตเตอรี่สำหรับรถมอเตอร์ไซค์รถยนต์กันเลยนะครับวันนี้เราจะมาแนะนำอันนี้เป็นพิเศษนะครับ ก็ แบตเตอรี่ ที่เราใช้นี่ก็เป็นลิเธียมฟอสเฟตมี2ประเภทครับเป็นแบตเตอรี่เป็นก้อน นี่ครับ 32700ครับแต่เราใช้เป็นแบตใหม่ปี 2021 นะครับ เจอบางเจ้าขายกันถูกๆก็เป็นแบตเก่านะครับค้างสต็อกอะไรอย่างนี้ครับจะเป็นก้อนสีอะไรแล้วแต่นะครับเราก็จะใช้เป็นนี่ครับ 2021 ทั้งนั้นนะครับสั่งใหม่ล่าสุดนะครับ ก็เป็นแพ็คก็มีถ้าแบตเตอรี่มอเตอร์ไซค์จะใช้แบตประเภทนี้นะครับมาแพ็คครับแล้วก็ใส่ BMS นะครับ BMS ที่เราใช้นะทำไมบางคนว่าทำไมขายแพงจัง BMS นี่ ขนาด 30 แอมป์ตัวนี้ peak ถึง 600 แอมป์เลยครับถึงจะสตาร์ทแบตใช้กันในแบตมอเตอร์ไซค์นะครับ ราคาถึงสูงครับเพราะ BMS มันแพงนะครับส่วนแบตเตอรี่มันก้อนไม่เท่าไหร่ก้อนไม่ถึง100นะครับ ส่วนรุ่นที่เราขายประหยัดก็มีครับเป็น ใช้แค่ balance อย่างเดียวนะครับเพราะว่าแบตเตอรี่ ลิเธียมอ่ะที่เรามาใช้กันมันต้องมี BMS มี balance ครับเพื่อป้องกัน อย่าง BMS ก็ทำหน้าที่ ไฟเกินตัด ไฟต่ำเกินโวลต์ต่ำเกินมันก็ตัดนะครับช่วยให้ถนอมแบตเตอรี่ให้อายุยาวนานนะครับแต่ยังไม่มี balance ก็ยังดีครับไม่มี BMS มี balance ก็ยังดีครับก็ช่วยเรียงกระแสให้มัน ไฟมัน balance กันทุกเซลล์นะครับ อย่างเริ่มต้นตัวนี้นะครับเราขายตัวนี้ก็ขายอยู่พันต้นๆนะครับ นี่ครับใส่ BMS รุ่น 30 แอมป์ peak 600 แอมป์นะครับใส่เลยนะครับส่วนรุ่นนี้นะครับ ก็สามารถใส่ ตัวนี้ได้เหมือนกันแต่เราไม่ค่อยอยากจะทำเพราะมันเทอะทะมันใหญ่นะครับเราทำเป็น ใส่ balance อย่างเดียว มันก็ทนเหมือนกันนะครับ balance ถ้าเราไว้สตาร์ทมอเตอร์ไซค์เราไม่ปล่อยให้ไฟหมดอ่ะเพราะโดยมากมอเตอร์ไซค์ก็ไม่ค่อยปล่อยไฟหมดอยู่แล้วถึงหมดมันก็ไม่ได้พังครับ แต่มันเพียงแค่ว่าอายุการใช้งานมันจะสั้นลงนะครับแต่สตาร์ทไฟเต็มตลอดแล้วการสตาร์ทมันก็ได้นานอยู่แล้วนะครับก็ราคาเพียงหลักร้อยครับอันนี้ไม่ถึงพันครับหลักร้อยเองนะครับ แล้วก็ มีรุ่นอันนี้ไอ้สองรุ่นเนี่ยสตาร์ทได้ประมาณ3ตั้งแต่100ซีซีถึง400นะครับแต่ถ้าเป็นรุ่น13แอมป์อันนี้ 6.5 แอมป์นะรุ่น13แอมป์ก็สตาร์ทได้ตั้งแต่600ซีซีถึง1,000กว่าซีซีเข้าพวกบิ๊กไบค์ตัวใหญ่ๆได้เลยนะครับนี่แบต UPS นะครับ UPS เราเคยสำรองไฟได้สมมติไฟดับสำรองไฟได้50นาทีเงี้ยอันนี้ก็ 20-30 นาทีก็สำรองได้นานขึ้นนะเพราะว่าแบตลิเธียมมันความจุอันนี้ก็หลักร้อยครับราคาหลักร้อยนะครับ เพราะอันนี้จะเป็น BMS แบบ 30 แอมป์ peak ประมาณไม่เกิน100แอมป์ครับก็ใส่ในตัวเนี้ยมันก็ราคาประหยัดเราคึงขายถูกได้แต่ถ้าพวก BMS สตาร์ทแรงสูงพวกเนี้ยมันก็จะราคาสูงครับอยู่ที่พันต้นๆนะครับส่วนนี้ balance อย่างเดียวก็ ไม่ถึงพันนะครับหลักร้อยนะครับ แล้วก็ส่วนแบตเตอรี่รถยนต์นะครับเราใส่ทั้ง balance แล้วก็ BMS นะครับแล้ว BMS ที่เราใช้เนี่ยเป็นรุ่นใหญ่นะครับ300แอมป์ peak ได้เป็น1,000แอมป์เลยครับที่อยู่ในรถยนต์ที่อยู่ในแบตเตอรี่รถยนต์ครับแล้วก็ไม่ต้องกลัวเรื่องความร้อนครับเราใส่หุ้มฉนวนความร้อนอย่างดีนะครับ ฉนวนความร้อนนี่เกรด A นะครับสามารถทนความร้อนได้ถึง 70-80 องศาครับไปใส่รถยนต์นี้ใช้กันยาวๆครับ5 ปี 10 ปีใช้กันรถผู้นะครับ แล้วก็ เราเปิดเรียกเปิดเครื่องเสียงเปิดอะไรเล่นได้นานๆครับไม่ต้องกลัวแบตหมดเพราะว่าแบตเตอรี่มันความจุมากกว่าแบตเตอรี่ทั่วไป 2-3 เท่าอยู่แล้วในความจุเท่าๆกันนะครับหรืออย่างรถปิกอัพรถเก๋งเราก็แนะนำตัวนี้ครับ45แอมป์นะครับ รุ่นปิกอัพก็65แอมป์นะครับ ใช้รถพวกปิกอัพที่เล่นเครื่องเสียงเยอะๆไม่ต้องเพิ่มแบตเลยครับนี่ครับ85แอมป์ครับเหลือเฟือนะครับ แค่ตัว45แอมป์มันก็ติดก็สตาร์ทรถปิกอัพได้แล้วเพราะ CCA มันสูงครับนะตัวนี้ก็สตาร์ทปิกอัพสบายอยู่แล้วครับแต่ปิกอัพเราจะแนะนำสัก65แอมป์ขึ้นไปมันจะสวยถ้าแอมป์เยอะมันก็อายุการใช้งานมันก็ยิ่งนานนานขึ้นอีกครับเพราะอะไรที่มันเหลือๆมันก็ดีกว่าแล้วแต่งบประมาณแต่บอกได้เลยว่าของรถยนต์ไม่ถูกนะครับเพราะว่าค่า BMS เนี่ยก็ตัวหนึ่งก็ ยังตัวเนี้ยที่ใช้ในตัวเนี้ยก็ตัวเกือบพันแล้วแต่ถ้า BMS ไซส์65ถึง85น่ะเราใช้ตัวละพันกว่านะครับ balance ก็ตัวละหลายร้อยครับแล้วกล่องอีก ก็เกือบพันนะครับพูดง่ายๆแค่ BMS balance กล่องคักก็ล่อไป 2,000 กว่าบาทครับยังไม่มีแบตเตอรี่ครับชุดหนึ่งอะไรเงี้ยชุดหนึ่งก็ 2,000 กว่าบาทครับโดยที่ยังไม่รวมแบตเตอรี่นะครับก็ ราคาสูงสักนิดนึงแต่ก็ดูราคาเอาถ้าท่านสู้ไหวก็ระยะยาวครับมันดีระยะยาวครับไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยแล้วน้ำหนักเบาครับเบากว่าแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วไป 2-3 เท่าครับเบาหวิวเลยครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมีคลิป test ให้ดูนะครับเดี๋ยวเราอธิบายให้ครบก่อนเราวัด CCA อะไรให้ดูกันครับจะมีคลิป test ให้ดูนะครับพวกแบตเตอรี่ประเภทแบตแพ็คแบตโซลาร์เซลล์อะไรนี้ก็ สั่งกันได้บัตรพวก BMS เนี่ย บางอย่างแบตพวกแพ็คเนี่ยเราก็ ประกอบแล้วแต่ท่านไปใช้งานอะไร 12 24 มันมี BMS หลายรุ่นหลายราคานะครับเดี๋ยวเรามาดูแบตอันนี้ก่อนนะครับของมอเตอร์ไซค์ครับมาวัด CCA ให้ดูนะครับเบื้องต้นนะอาจจะวัดไม่หมดทุกรุ่นครับเพราะว่าคลิปมันจะยาวแค่นี้มันก็ยาวแล้วก็จะมีคลิป test คลิปอะไรอีกครับ วัดแบตนี่ครับของ ไซส์ที่เราขายดีๆก่อนนะครับนี่ครับ 6.5 แอมป์นะครับนี่ครับเครื่องวัด CCA มาตรฐานครับลองดูว่าได้กี่ CCA นะครับอันนี้รุ่นBMS นะครับอันนี้ครบfull option นะครับ BMS นี่ครับ ดู95 CCA นะครับโหแรงดีมากนะครับ นี่ครับ นี่เป็นรุ่นใช้ BMS พีคได้ถึง600 แอมป์นะครับ ต่อมานะครับเป็นรุ่น Balance นะครับ รุ่น Balance นี่ครับ แต่บางทีจริงๆมันก็ใกล้เคียงกันนะค่า CCA แต่บางทีแบตมันชาร์จเต็มไม่เท่ากันบางทีบางตัวเราหยิบแบตที่ว่าเราชาร์จไว้นานแล้วก็แบตที่ชาร์จใหม่ๆ CCA มันก็จะต่างกันนิดนึงครับ ตัวนี้นะครับ แต่แบตปี 2021 เหมือนกันนะครับ นี่ครับ นี่ครับพอๆกันครับ94 95ก็ใกล้เคียงครับเพราะว่าเราใช้แบต เราใช้แบตขนาดเดียวกันนะครับแล้วก็ปีเดียวกันครับ แล้วก็13แอมป์นี้100กว่าครับเดี๋ยวเราข้ามเพราะรุ่นไหนที่ขายน้อยเราก็ไม่เพราะคลิปมันจะยาวเราวัดรถยนต์ให้ดูนะครับ นี่เป็นไซส์รถที่เรียกว่า ไซส์รถเก๋งนะครับแต่จะสตาร์ทรถปิกอัพได้เพราะ CCA มันสูงความจุมันก็เยอะกว่าทั่วๆไปอยู่แล้วนะสักครู่นะครับ นี่ครับ นี่ไซส์รถเก๋งนะครับ รถเก๋งก็สตาร์ทรถปิกอัพสบายแล้วครับนี่ครับ45แอมป์นะครับ นี่ R ต่ำมากนะครับค่าโอห์มต่ำมากนะครับนี่ครับ588นะโอ้โหปิกอัพนี่แค่400 CCA ก็สตาร์ทติดแล้วครับรถเก๋งก็ใช้แค่200-300เองครับเหลือๆครับ นี่ครับเหลือๆครับ เปิดเครื่องเสียงนี่สบายแล้วไม่ต้องสตาร์ทรถครับ พอความจุมันมากกว่าแบตทั่วไป 2-3 เท่าตัวอยู่แล้วในขณะที่แอมป์เท่าๆกันนะครับ นี่ครับ นี่รุ่น65แอมป์นะครับ นี่รถปิกอัพนี่ใช้ดีมากเลยครับ นี่ครับวัดให้ดูกันจะๆนะครับ โอ้ค่าโอห์ม3กว่าโอ้โหน้อยมากนะครับแล้วก็ CCA โอ้โห990ครับโอ้โหเกือบพันนะครับ รถปิกอัพนี้4 500 CCA ก็ติดแล้วครับนี่ CCA ล่อไปเกือบพันนะครับโอ้โหเหลือมากมายครับ รุ่น 85 แอมป์อันนี้นี่เปิดเครื่องเสียงนี้ยาวๆสบายแล้วแทนไม่ต้องไปซื้อแบต 2-3 ลูกไปพ่วงรถนะครับ ตัวนี้ตัวเดียวพอนะครับรถเครื่องเสียงนี้ชอบเลยครับ นี่ครับ นี่วัดให้ดูเลยครับ นี่ครับ3โอห์มกว่าโอ้โหพันกว่าครับนี่ครับ พันกว่านะครับ85แอมป์นะครับ ความจุเยอะนะครับเดี๋ยวเปิดเครื่องเสียงกันยาวๆนะครับหรือใช้ ใครชอบชาร์จชอบอะไรในรถเยอะๆนี่พวกแบตลิเธียมนี่ดีเลยครับไม่ต้องติดรถนะครับใช้กันยาวๆนะครับเดี๋ยว เราไป ชมการสตาร์ทรถให้ดูครับทั้ง สตาร์ทรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับเชิญชมเลยครับ ตอนนี้เราทำการเอาแบตเตอรี่รุ่นเล็กสุดเลยนะครับขนาด 45 แอมป์นะครับรุ่นนี้จริงๆแล้วเหมาะสำหรับรถเก๋งนะครับนี่ครับมีหูหิ้วนะครับเหมาะสำหรับรถเก๋งนะครับแต่เราเพื่อรีดประสิทธิภาพเราเอารุ่นเล็กสุดนะครับมาสตาร์ท เครื่องยนต์ขนาด 2,500 ซีซีเครื่องยนต์ดีเซล มันจริงๆรุ่นนี้ต้องใช้ เหมาะสำหรับรุ่น 65 แอมป์นะครับแต่ 45 แอมป์มันก็แรงเหลือเฟือสตาร์ทได้อยู่แล้วครับเลยเอามา test ให้ดูนะครับ ลองสตาร์ทเลย นี่ครับ ง่ายๆนะครับ สตาร์ทอีก นี่ครับ ชึ่งเดียวติดเลยนะครับ แชะเดียวก็ติดเลยเพราะมันแรงมากครับสตาร์ทอีกเอ้า นี่ครับนี่ครับ ติดง่ายติดได้นะครับ ติดง่ายกว่าแบตนี่ขนาดรุ่นเล็กสุดนะครับแรงกว่าแบตเตอรี่ไซส์ขนาด8 90 แอมป์ทั่วไปอีกนะครับแล้วก็ทนทานกว่านะครับแต่จริงๆเราแนะนำให้เป็นรุ่นสัก 65 แอมป์ขึ้นไปก็จะอายุการใช้งานก็จะทนทานกว่าเพราะว่ามัน เพื่อเราเปิดเครื่องเสียงเพื่อเราชาร์จโทรศัพท์อะไรใช้งานเยอะๆนะครับแต่ถ้างบน้อยจะใช้รุ่นนี้ก็ได้นะครับแต่ถ้าเราให้เราแนะนำจริงก็ 65 แอมป์ขึ้นไปก็จะเหมาะกว่าสำหรับเครื่องยนต์ 2,500 ซีซีขึ้นไปนะครับเดี๋ยวเราดูรีวิว แบตประเภทอื่นนะครับสักครู่นะครับ เรามารีวิวสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์นะครับรุ่นนี้เป็นรุ่นแกนฟิลโนนะครับขนาด 125 ซีซีนะครับเรารีวิวรุ่นBMS พร้อมกล่องนะครับ รุ่นนี้แบบบรรจุกล่องสวยงามนะครับ ลองแล้วเราก็ ที่เราไม่เอามาใส่ในช่องเพราะว่าใส่แล้วมันมองไม่เห็นครับด้วยเราต้องทำรีวิวให้ลูกค้าเห็นเราเลยเอาสาย jump start มาสตาร์ทให้ดู เพราะว่า มันจะได้มองเห็นตัวแบตเตอรี่นะครับแล้วก็อีกอย่างข้อเสียคือการใช้สายต่อยาวๆเนี่ยค่า CCA มันก็จะหายทำให้มอเตอร์ไซค์มันติดยากครับถ้าแบตไม่ดีนี่ไม่ติดแน่นอนเพราะสายมันยาวครับแต่ด้วยแบตลิเธียมมันแรงอยู่แล้วมันติดอยู่แล้วครับ ก็เราลองให้ดูเลยนะครับ นี่ครับเปิดไฟนะครับ นี่ครับติดง่ายๆครับ สตาร์ทได้เป็น10 ครั้งก็ไม่หมดครับ นี่ครับ นี่ครับ แต่เราสตาร์ทให้ดูเยอะไม่ได้ครับเดี๋ยวคลิปแค่นี้คลิปมันก็ยาวแล้วครับ นี่ครับ สัก3 ครั้งก็ได้ครับ ต่อไปเป็นรุ่นราคาประหยัดนะครับเป็นรุ่น Balance นะครับนี่ครับ ทนเหมือนกันนะครับ แต่คุณภาพอายุการใช้งานก็ว่าไปตามราคาครับยังไงก็ทนกับแบตเตอรี่ทั่วไปอยู่แล้วครับ นี่นะครับ นี่ครับสตาร์ทติดง่ายๆครับ นี่ครับ นี่ครับ ให้สตาร์ท กี่ครั้งกี่ครั้งเป็น10 ครั้งก็ไม่หมดครับเพราะความจุมันเยอะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับโอเคนะครับ โอเคเลย เรามาดูการ test แบตเตอรี่กันเลยนะครับ เราลงทุนซื้อแบตเตอรี่นี่ครับขนาด7แอมป์แบตมอเตอร์ไซค์ใหม่เลยนะครับ2021ครับเดือน4เดือนนี้เลยนะครับซื้อมาตอนต้นเดือนนี้ครับ เดี๋ยวเราวัด CCA ให้ดูแล้วอันนี้เป็นแบตใหม่ 100% แล้วก็ชาร์จเต็มเลยครับ ไม่ได้เอามาโมเมนะซื้อใหม่เลยครับลงทุนนะครับ วัดให้รู้เลยว่า มันต่างกันขนาดไหนนี่นะครับ นี่นะครับค่า CCA นะครับ แบตใหม่ 100% นะครับแล้วก็ชาร์จเต็มแล้วด้วยครับ วัดให้ดูนะนี่ครับ13โวลต์กว่านี่ชาร์จเต็มแน่นอนแบตเตอรี่13โวลต์นะแล้วก็ CCA ครับนี่ครับ195เกือบ200โคตรแรงเลยครับ เราปิดยี่ห้อไว้นะครับแบตรุ่นนี้แรงมากนะครับเดี๋ยวดูว่าตั้งเกือบ200 CA จะใช้ไฟได้นานแค่ไหนครับ เพราะงวดที่แล้วเราเอาแบตเตอรี่มือ2มา test ให้ดูก็มีดราม่าว่าเอาแบตมือ2มา test ก็มันก็สู้แบตลิเธียมไม่ได้อ่ะ อันนี้ไม่ถึง100นะครับ อันนี้100กว่าเกือบ200 CCA นะครับ ทีนี้เราก็ เอาอินเวอร์เตอร์นะครับเรามาปล่อยไฟผ่านอินเวอร์เตอร์เปิดพัดลมอุตสาหกรรมนะครับพัดลมตัวใหญ่นะครับ นี่ครับคีบเลยนะครับ นี่นะครับ นี่เราคีบกันเลย นี่ครับ นี่ครับ นี่ครับคีบอย่างนี้เลยนะครับ นี่ครับเปิดอินเวอร์เตอร์ นี่ครับ อินเวอร์เตอร์ก็ขึ้น13โวลต์กว่านะครับ เดี๋ยวเราก็ นี่ครับ เราจะเริ่มจับเวลานะครับเราเปิดพัดลมก่อนเลยครับ เสียบปลั๊ก นี่ครับ นี่ครับ เดี๋ยวเราวัดโหลดให้ดูนะครับ นี่ครับ มีเครื่องไม้เครื่องมือเรามีครบครับ เริ่มสตาร์ทเวลาเลยก็ได้ครับนี่ครับสตาร์ทเวลาจะได้สักกี่นาทีนะครับ โหลดที่8แอมป์นะครับ แบตเตอรี่7แอมป์ กินโหลดที่8แอมป์นะครับ นี่ครับมันก็เริ่มลงไปเรื่อยๆครับนี่ครับ8แอมป์นะครับ ดูซิว่าจะได้เวลานานเท่าไหร่นะครับ จะแข่งกับแบตลิเธียมนะครับอันนี้ CCA ตั้งเกือบ200นะครับแต่เป็นแบต ของมอเตอร์ไซค์นะครับ เรา ยี่ห้อนี้ถือว่าโหแรงดีมากเลยครับ นี่นะครับ ก็เราจับเวลาจะแต่เราก็ยังเราไม่เสียเวลารอนะครับเดี๋ยวเราจะตัด เอามาดูตอนจบอีกทีนะครับเดี๋ยวสักครู่นะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบว่าจะได้กี่นาทีนะครับ ได้ยินเสียงตีดตีดตีดไหมครับ อันนี้คือ แบตเตอรี่เริ่มอ่อนแล้วนะครับ ก็คือเหลือโวลต์แค่10โวลต์นะครับ แต่ยอมรับว่าสู้จริงครับ ยี่ห้อแบตรุ่นนี้ผมว่าน่าจะใช้ดีครับ ก็อันนี้คือแบตเตอรี่นี่พัดลมก็เบาลงนะครับ ก็ เหลือ10โวลต์กว่ายังสู้นะครับเพราะว่าแบตรุ่นนี้เป็นแบตใหม่เลยนะครับเราแบตใหม่มา test นะครับ ก็เวลาก็ประมาณ20นาทีโดยประมาณนะครับถือว่า ก็ สมเหตุสมผลนะเพราะว่าแบตเตอรี่ประเภทเนี้ยเราปิดเลยแล้วกันเพราะว่ามันจะดึงแบตมากเกินไปเนี่ยครับมันก็จะดับอยู่แล้วครับ ก็ ประมาณ20นาทีโดยประมาณนะครับ คือแบตเตอรี่ประเภทตะกั่วกรดเนี่ยมันจะ7แอมป์เนี่ยมันจะดึงไฟได้แค่ประมาณ 20-30% ปกติถ้ามันดึงไฟได้ 100% 7 แอมป์มันต้องได้เกือบชั่วโมงอะครับแต่มันไม่ถึงอยู่แล้วเพราะว่าไฟมันได้แค่ มันมี loss อะก็คือมันใช้งานแบตเตอรี่ทั่วไปมันจะใช้งานได้แค่ 20-30% ของความจุแบตเตอรี่เท่านั้น แต่ถ้าว่าแบตเตอรี่ลิเธียม 6.5 แอมป์เนี่ยมันจะใช้ไฟได้ถึง 60-70% เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาเปรียบเทียบให้ดูนะครับ ลูกนี้น้ำหนักแค่ ไม่เกินกิโลครับอันนี้มัน2โลครึ่ง3โลครับหนักมากครับ แบตเตอรี่7แอมป์นะครับอันนี้ 6.5 แอมป์เดี๋ยวเรามาเทียบให้ดูนะครับ อันนี้เราวัด CCA ให้ดูไปแล้วนะครับ ก็คือ CCA อยู่แค่90กว่านะครับเดี๋ยวเรา test เลยนะครับ เดี๋ยวเราเคลียร์นะครับ reset ใหม่ ต่อเลยนะครับ ว่ามันจะได้ นานกว่าเยอะไหมสมคำเล่าลือไหม นี่นะครับ เราเปิดเครื่องอินเวอร์เตอร์เลยนะครับ เปิดเครื่องนะครับ เรากดเริ่มเหมือนกันนะครับ เราวัดแอมป์ให้ดูนะครับ เดี๋ยว วัดอันนี้ก็ได้ครับ อันนี้มันกิน7แอมป์กว่าผมก็ไม่แน่ใจว่ามันกินแอมป์น้อยกว่าก็เอาเป็นว่า7แอมป์นะครับ อ๋ออันนี้มันวนอ๋อมันวน อยู่ที่ 12.9 เพราะว่าตอนหลังๆมันก็กินตัวนี้ก็จริงๆหลังๆก็กินเหลือ7แอมป์เหมือนกันเราลืมวัดแอมป์ให้ดูนะครับอันนี้เริ่มต้นกินที่7แอมป์นะครับ7แอมป์นะครับ ก็มาดูนะครับว่า มันจะได้สักกี่นาทีนะครับ CCA น้อยกว่านะครับแต่อันนี้เราวัด ผ่าน BMS ครับจริงๆถ้าวัดหัวขั้วแบตมันก็ได้เป็น100เหมือนกันครับแต่ทีนี้ว่าเราวัดผ่าน BMS CCA มันก็จะถอยลงมานะครับเพราะมีเขาเรียกว่าผ่านหลายอย่างนะครับ เรามาเปรียบเทียบกันนะครับ แอมป์น้อยกว่าด้วยนะครับ แล้วระยะเวลา มันนานกว่าอยู่แล้วแหละแบตลิเธียมมันเหนือกว่าอยู่แล้วครับเราแข่งกับแบตใหม่แบตใหม่เพิ่งจะซื้อเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ แล้วก็ เราจะไม่หยุดเวลานะครับเราปล่อยเวลาเดินนะครับเราถ่ายทำเราก็ต้องใครไปลองก็ได้ครับก็ต้องได้เวลาใกล้เคียงกันอยู่แล้วครับ เราไม่มีการหยุดเวลาใดๆทั้งสิ้นนะครับอันนี้เราต้องถ่ายทำด้วยความเป็นจริงนะครับ นี่ครับ พัดลมหมุนนะครับเดี๋ยวเราใกล้ๆแบตหมดเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนะครับสักครู่ครับ พอดีโวลต์มันต่ำกว่า12แล้ว BMS ใกล้จะตัดแล้วนะครับเพราะว่าถ้าต่ำกว่า12โวลต์เนี่ย แบตมันจะลงเร็วมากนะครับ เครื่องมันจะไม่ร้อนนะครับมันจะตัดมันก็ตัดเลยเพราะ BMS มันตัดการทำงานนะเพราะว่าโวลต์ต่ำอ่ะมันจะตัดปุ๊บเลยมันจะไม่เหมือนแบตพวกนี้มันจะร้องเพราะมันสู้นะครับ แบตนี้คือมันไม่ป้องกันการเสียหายมันจะตัดเลยครับถ้าต่ำกว่า11เนี่ย11โวลต์อ่ะนี่ครับ11โวลต์ กว่าเนี่ยมันก็จะตัดเนี่ยครับตัดเรียบร้อยแล้วนะครับ เวลาที่ได้ก็40กว่าๆนะครับ ตีซะว่า ต่างกันครึ่งหนึ่งนะครับทั้งที่ความจุตัวนี้มันเยอะกว่าด้วยนะครับ แล้วเวลามันก็ เรียกว่า คือความจุน้อยกว่าเวลาได้มากกว่าเป็นครึ่งเพราะว่าแบตประเภทแบตลิเธียมอ่ะ มันจะมากกว่า ถ้าความจุเท่าๆกันนะถ้าเป็นแบตเตอรี่ที่6ประมาณ6แอมป์หรือที่มันใกล้เคียงเนี่ย มันจะต่างกัน 2-3 เท่าเลยแหละครับประมาณ3เท่าได้เลยครับ ผมเคย test แบตเตอรี่รถยนต์นะครับแต่ผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับโหต่างกันแบบ เกิน3เท่าด้วยครับ แบตเตอรี่ลิเธียมที่เป็นแบบ ความจุสูงๆนะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นเรา test จากแบตใหม่เลยแต่ถ้าเป็นแบตไม่ใหม่ก็รับรองโหต่างกันอันนี้ไม่แกะกล่องเลยครับยังไม่เคยใช้งานนะครับเนี่ยเพิ่งจะซื้อมาแล้วก็มาลองเลยนะครับ มันเลยได้นานขนาดนี้ปกติ test แบตมอเตอร์ไซค์นี้ได้แค่ไม่เกิน10นาทีก็ดับไปแล้วครับแต่นี้เราเป็นแบตใหม่แล้วความจุสูงเลยมันเลยได้นานนะครับ ก็โอเคตามนี้นะครับ เรียกอายุการใช้งานมันก็นานกว่าแบตพวกนี้หลายเท่าอยู่แล้วครับแล้วก็เก็บไฟได้เยอะกว่าครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดู สรุปกันนะครับ แบตเตอรี่รถยนต์ ดูกันแล้วนะครับตอนนี้ก็มาดูประเภทแบตเตอรี่ใช้งานทั่วไปนะครับใช้ พวกรถมอเตอร์ไซค์ไฟฟ้ารถจักรยานไฟฟ้าก็เป็นแบตประเภทนี้แพ็กกัน12 24 36 48ก็ว่ากันไปครับมันก้อนเล็กมันแพ็คง่ายครับน้ำหนักเบาแต่ถ้าเป็นแบตพวก power box solar cell หรือใช้งานทั่วๆไปก็เนี่ยครับเป็นแท่ง สี่เหลี่ยมแบบนี้นะครับมี ที่ตอนนี้ที่มีอยู่มี4 30 แอมป์40 แอมป์60 แอมป์100 แอมป์แต่100 แอมป์วันนี้มันหมดเราส่งไปแล้วนะครับมี อันนี้200 แอมป์ ยังแบตรุ่นที่เป็นทรงนี้ก็มีนะครับแต่นี้จะดูตัวใหญ่อันนี้160 แอมป์นะดูเห็นมันจะใหญ่60 แอมป์กับ100 แอมป์เนี่ยมันจะใหญ่ ดูเหมือนใหญ่กว่าแต่ความจุน้อยกว่านะครับเพราะว่ามันมีเปลือกหุ้มไหมครับมันดูใหญ่ พวกนี้ CCA สูงระดับสตาร์ทรถได้นะเลยครับอันนี้เงี้ยเป็นพันกว่า 2,000 กว่าแล้ว CCA ครับอันนี้ไม่ต้องมากเนี่ยอันนี้40 แอมป์เดี๋ยวเรากดสตาร์ทเราก็เนี่ยเราแช่ไปแล้วเราเช็คให้ดูเลย ไอ้ตัวนี้40 แอมป์เองนะครับ นี่นะครับ ดูค่า CCA ซะก่อนครับ นี่ครับ800 กว่า CCA ครับสตาร์ทรถปิกอัพนี่เหลือๆนะครับแค่ 40 แอมป์ตัวเล็กสุดนะครับอย่างตัวนู้นก็600-700 CCA นั่นก็สตาร์ทรถยนต์ได้นะครับตัว30 แอมป์นั้นก็ขายพันกว่าบาทเองนะครับแบบลิเธียมนะครับเป็นแบบแท่งนะครับ เอาจะเอาประกอบทั้ง BMS แต่เราจะแจ้งราคาเฉพาะค่าแบตเตอรี่ก่อนส่วน BMS มีราคาตั้งแต่ไม่กี่ร้อยจนถึงพันกว่าบาท 2,000 กว่าก็มีครับอยู่ที่ว่าเอาไปใช้งานหนักหนาแค่ไหนเราก็ต้องเอา BMS เลือกให้ถูกต้อง balance ก็เหมือนครับ balance ก็มีอย่างที่เราใช้ balance ที่เราโดยมากเราใช้แบบของตั้งแต่ balance แอมป์กว่าขึ้นไปครับบางคนใช้ balance แบบไม่ถึงแอมป์มันก็ balance กันไม่ดีก็เราใช้ balance 1.5 แอมป์ถึง 5 แอมป์ครับเรียกว่า balance กันแบบแรงๆเลยครับ ส่วนแบตเตอรี่นี่บางรุ่นมันไม่มีของก็ต้องรอประกอบนะครับพวกรุ่นใหญ่ๆส่วนใหญ่ถ้าเกิดมาถ้ามีของเลยเราส่งเลยแต่ถ้าไม่มีของต้องรอสั่งรอประกอบก่อนนะครับแต่ถ้ามีเลยเราส่งให้เลยนะครับอ่ะใครเราทีนี้มาพูดถึงเรื่องชาร์จนะครับแบตเตอรี่ทั่วไป สมมติเครื่องชาร์จแบตเตอรี่ทั่วไปอย่างนี้ครับก็สามารถเอามาชาร์จแบตประเภทแบตลิเธียมได้ครับเครื่องชาร์จแบตตะกั่วกรดนะแต่ชาร์จแบตลิเธียมได้แต่ต้องมี BMS ด้วยนะครับต้องมี BMS เฉพาะตัวที่มี BMS นะครับถึงจะชาร์จแบต ทั่วไปนี้ได้ ถ้าถึงไม่มี BMS ก็ balance ก็ยังดีครับ balance ก็ชาร์จได้แล้วครับต้องมีวงจรอย่างใดอย่างหนึ่งครับแล้วก็แต่ถ้าเป็นเครื่องชาร์จแบตของ แบตลิเธียมเฉพาะก็มีครับอย่างนี้ครับเนี่ยเป็นแต่มันมีหลายรุ่นหลายขนาดครับก็สอบถามราคาก็ เครื่องชาร์จลิเธียมก็จะแพงกว่าเครื่องชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ทั่วๆไปรถทั่วๆไปหน่อยครับก็มีราคาหลักร้อยก็มีหลักพันก็มีสอบถามราคากันได้นะครับ เครื่องชาร์จทั่วๆไปชาร์จแบตลิเธียมมันก็ได้อยู่ประมาณ 95% นะครับอาจจะไม่เต็มร้อยเท่าเครื่องชาร์จแบตลิเธียมโดยเฉพาะ ก็แต่ก็ถือว่าชาร์จได้เยอะครับอย่างไดชาร์จรถยนต์เนี่ยที่ใช้กันในรถชาร์จมอเตอร์ไซค์เนี่ยชาร์จแบตลิเธียมอ่ะมันอาจจะไม่เต็มร้อยแล้วมันได้ 95% แต่ยังไงก็ยังได้นานกว่าแบต ตะกั่วกรดหลายเท่าอยู่นะครับมันก็ยังคุ้มนะครับครับนี่ครับเดี๋ยวต่อไปเราก็จะทำพวกกล่อง power box ทำอะไรขายอีกหลายอย่างครับใครดูรีวิวยาวถึงท้ายคลิปขนาดนี้แล้วก็ขอขอบคุณมากนะครับพอเรารีวิวนานมากครับขอขอบคุณมากครับครับสวัสดีครับ